สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพบกับการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรอบชิงชนะเลิศครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนครับ คุณนุสรณ์ศิลปพันธ์แล้วก็ผมสุวัฒน์ กลิ่นเกษรนะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเริ่มเกมแล้วครับ จีนจะเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟไทยเราบุกมาติดมาได้แต้มครับจีน ไทยเล่นบอล4 ครั้งครับ
หมายเลข5ครับมาหยุนเวนครับ บอลแรกของเกมนี้ครับ
ออนอุมา สิทธิรักษ์นะฮะตบไม่ข้ามนะฮะออนอุมา จีนเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีเลยครับนุสลาออนอุมาเซตข้ามมาก่อนครับจีนได้บุก ชงมาแล้วครับ หลังมาตบ รองไว้ครับวันนา ตบทันทีอัมพรลง อัมพรยากขา เท่ากัน
อ้อมหลังตบไปครับจังหวะนี้ ตบใส่ต้นตำรับนะครับ1-1ครับ
ครับนุสลาต้อมคำจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาจีนรับบอลสบายตีบอลเร็ว หักลงไปครับ โดยมายินเวน เวนเสิร์ฟ มาแล้วครับ ลูกเอ็กของเรามาได้ผลนะฮะตีดีเหลือเกินนะครับ อนุมาสิทธิลักษณ์
ให้บอลหลังครับตี จีนก็หลงทางเหมือนกันครับ
คือหัวเสาเนี่ยบางทีเราสู้เขาไม่ได้ฮะเราต้องเล่นบอลหลากหลายอนุมาเสิร์ฟ มาดี บอลเร็วติดบล็อกเราครับ จีนมา ตบ หัวเสานะครับรับเอาไว้ได้นุสลา ไม่มีจังหวะครับต้องแก้ไขจีนได้บุกบอลเร็ว ลำบากครับ บอลเร็วก็คือซูหมิงนะฮะสูงมากครับ193 เซน
ซูเหมิงกาลีชวนครับอยู่ข้างหน้านะครับ2 คน
มาวันนาบัวแก้วต้องเหลือบมองโดนบังหมดนะฮะ เสิร์ฟมารับเอาไว้ครับอนุมา ไม่มีจังหวะอีกแล้ว วันนี้นุสลา เซตบอลไม่ได้ดีฮะไม่ได้เปรียบ ต้องเคาะข้ามไปก่อนจีนได้บุกใหม่ หยอด โดริชวน ตบจากแดนหลังครับอนุมาจีนยังพุ่งรับได้ครับเซียงเซียน ซูหมิงตบ ไทยรับออกไปครับ
หนักจริงๆครับซูหมิงตบ ลูกนี้ครับ ให้มาแล้วตีไปขึ้นบล็อกคนเดียวเอาไม่อยู่นะครับ ซูหมิงเนี่ยสูงถึง193เซนนะครับหนัก68กิโลกรัม
สูงมาก หินนาครับเสิร์ฟ เอ็กของไทยเรา ก่อนครับ โดยเว่ยเฉิน ชูจินหลิงนะฮะ
เป็นคะแนนของเราครับ3-4ครับ
ซูหมิงพาบอลนะฮะ
วันนี้มีใจที่สู้ได้นะครับสำหรับทีมชาติไทย
3-4ยังสูสีครับอัมพรย่าผา เสิร์ฟมา วางหัวเสาครับชูจินหลิงตบติดบล็อกปลื้มจิตบล็อกได้ครับ4เท่ากัน
โอ้โห พร้อมกับมาริกาเลยครับปลื้มจิตถิ่นขาวดูอีกครั้งครับ
ไปโดนมือมาริกาครับ
ชูจินหลิงครับคนที่ตี
เสิร์ฟต่อนะครับอัมพร เสิร์ฟไม่ดีครับ ไทยเราเล่นเกรงไปนิดนะฮะ
ครับ
ดูจังหวะบอลไม่เหมือนเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเล่นสบายใจจริงๆแล้วบอลเราเป็นรองเนี่ยเราก็เล่นสบายใจฮะแพ้ชนะไม่เป็นไรมาถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าเวลาแข่งจริงมันอยากชนะนะฮะ บอลเร็วทะลุครับจีนยังแกะได้ ชูจิหลิงตบวรรณารับไว้ ออนอุมาตบจากแดนหลังครับ
ตบออกครับจังหวะนี้ออนุมา
ตบมันมากออนอุมานี่ฮะเทคตัวเหินมาตบ
ครับ
เฉือนมากไปหน่อย6-4ครับ หลีชวนเสิร์ฟ เบามา โอ้โหล้นครับล้นเสียหาย รับบอลแรกแล้วมันล้นนะฮะ เป็นซูหมิงครับทิปลูกนี้
คือถ้าบอลล้นไปเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนครับเพราะว่าเขาสูงกว่าเราเยอะทีเดียวครับ
ครับ จริงๆแล้วเรื่องลูกนี้มันไม่ข้ามอยู่แล้วฮะ หลีชวนเสิร์ฟต่อครับ รับได้โดยบอลเร็วปลื้มจิตครับ ตบจากแดนหลัง ไทยเราเอาบ้างครับมาริกาเป็นทัชบอลนะครับเราได้ครับ5-7
ขึ้นมาบล็อกเหมือนกันครับจีนครับแต่ว่าบอลเหลี่ยมดีครับตีแล้วบล็อกออกไป
มาริกากันทองเสิร์ฟสาวสุพรรณฮะสาวสุพรรณ เซตมาสุจินหลิงตบ มาวันนารออยู่แล้ว บอลเร็วปลื้มจิตมากินแห้วครับลูกนี้4 ครั้งฮะ
ทำเอาครั้งแรกของเซตนี้ไปครับจีนครับ8-5ครับนำไทยอยู่
คือให้บอลวันนี้มันขาดขาดเกินเกินนะสำหรับนุสลาแล้วก็คนอื่นก็ยังเกรงๆอยู่
ครับ ยังเกรงศักดิ์ศรีทีมชาติจีนอยู่นะครับซึ่ง
อันดับโลกนี่ต่างกันเยอะครับ
ก็ต้อง ครับ เราเองก็ต้องพยายามที่จะกลับมาเล่นในเกมของเราให้ได้ครับเล่นงานได้เหมือนเมื่อวานนี้ก็น่าจะพอใจแล้วครับ
ใช่ครับ <coughs> เราเสียเปรียบรูปร่างนะฮะเทคนิคเราไม่เสียเปรียบเทคนิคเราใช้ได้เลยนะครับ
ครับ วันนี้ต้องเล่นให้สบายๆไว้ครับจีนเมื่อวานก็เพิ่งเสียเซตไปครับ ชนะเกาหลีใต้3-1นะครับ
ก็เป็นการเสียเซตแรกนะฮะ
ครับ
แล้วก็เซตเดียวหรือเปล่าฮะ ของเรานี่ก็ต้องขอเซตเกาหลีก่อนนะไอ้ขอเซตจีนก่อนนะฮะ
ครับ เนี่ยก็เล่นกันไม่ว่าตั้งเป้าไว้แต้มต่อแต้มนะครับเอาให้ดีไว้ก่อนครับทีละแต้มทีละแต้ม
ครับ เขาเรียกว่าแก้กันไปทุกช็อต รับเอาไว้นะครับ จีนยังเหนียวอยู่ครับขึ้นมาชูจินหลิงตบได้ทัชครับ เป็นลูกทัชบอลกรรมการเนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะฮะส่วนกรรมการที่สองข้างล่างเนี่ยเป็นกรรมการจากเวียดนามไปโดนมือปลื้มจิตออก
ฮะ
เสิร์ฟโดยซูหมิง ตบจากแดนหลังลงเนี่ยฮะต้องเล่นลูกอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
คือจะตีหัวเสาไม่ได้ฮะเขาบล็อกติดแน่ตัวเขาใหญ่กว่าเรา
อ่อนอุมาอีกครั้งครับนี่ครั้งนี้ตบลงครับครั้งแรกตบออก
แต่เล่นบ่อยก็ไม่ได้คุณนุสรณ์เพราะว่าเล่นบ่อยปุ๊บเขาจับทางได้เขาก็จะเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
ตรงนี้พยายามขึ้นตบนะครับ จูจินหลิงไทยเราตบออกไปครับ
นี่ครับวันนี้ตบก็ลำบากหน่อยครับไทยก็ตบพยายามหนีบล็อกด้วยครับทำให้อาจจะความแม่นยำนั้น
ครับ
น้อยไปด้วยครับวันนี้
แล้ววันนี้ทางด้านของไทยเรานะฮะนั่นก็คือวิลาวานอภิญญาพงศ์ก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นเหมือนเมื่อวานนะฮะ
ครับ
เสิร์ฟมาดีครับจีน เซตมาหัวเสาอ่อนอุมามาแวว ลูกนี้ดีครับ7-10ห่าง3แต้มยังมีลุ้นนะครับ
ติดไปตบไปติดว่าชูอยู่ครับออกไป
ปลื้มจิตเสิร์ฟ ปลื้มจิตถิ่นขาว เสิร์ฟเน้นเลยครับ ตบจากแดนหลังเหมือนกันรองได้ครับปลื้มจิตเซตมาออนอุมาหยอดเรียบร้อยครับลง
โอ้โห
มาวันนี้ออนอุมา โดดเด่นเลยครับ
นี่ครับเล่นต้องมีหนักมีเบาครับไทยเอาให้หลากหลายเข้าไปครับ
มีบูมีบุญนะฮะภาษาจีน
ครับ
เสิร์ฟต่อครับปลื้มจิต8-10มีลุ้นครับมีลุ้นค่อยๆครับไปเนิบๆปลื้มจิตเสิร์ฟดี เล่นจังหวะ 2เลยโอ้โห
โอ้โห
มาเว้ยชิวอยู่
ลูกเก่งของเธอครับเว้ยชิวอยู่
เจ้าเล่เจ้าเล่
ดูขวัญใจช่างภาพของไทยบ้างครับปลื้มจิต
หลอกจะเซตนะฮะแล้วก็ปาด ถ้าถนัดซ้ายเนี่ยจะเก่งฮะลูกอย่างนี้ ไม่ข้ามเองครับไทยแล้วได้แต้มนะฮะ
ต้องเกาะให้ตลอดเลยครับจีนนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าพอเล่นเล่นไปเนี่ยเครื่องร้อนช้าครับ
แผ่วไปเหมือนกันหยินนา ไปข้ามอีกโอ้ไทยไม่เอาเหมือนกันครับ
เอาคืนเข้าไปครับ 12-9 ครับจีนนำ
แล้วก็จะไปเสิร์ฟโดยหมายุนเวนครับ ก็ไม่เสี่ยงเปลี่ยนตัวพร่ำเพรื่อเหมือนกันครับจีน เอาชุดที่ดีที่สุดของเขามาสู้กับไทยฮะประมาทไทยไม่ได้ครับ
มายูเวนนี่ถึงสูงถึง189เซนติเมตรนะครับ
ครับ
สูงจริงๆ
ที่เราเสียแต้มนะครับ เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขไม่ได้บุกเลยลีชวนตบ ยังเหนียวครับวิลาวันหยอดติดบล็อกยังได้อยู่ครับไทย อีกทีนะเอาจนได้ครับ เอาจนได้มาริกากันทอง
เนี่ยครับช่วยกันเล่นได้ดีครับ มีสมาธิตลอดครับในการตีลงไปได้ดีมาก
อนุมาสิทธิลักษณ์เสิร์ฟ เสิร์ฟมาดี ล้นครับบอลเร็วไทยรับไม่ไหวโอ้โห
โอ้โห ต้องชมว่าชิวอยู่ครับตอนนี้ดึงบอลกลับมาให้เพื่อนซูหมิงตบลงไปครับ ดูครับเนี่ยครับ
คือตะปบเร็วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ คือแกได้สูงอ่ะแกไม่ต้องเทคตัวมากนะไม่ต้องรอฮะบอลมาก็ตีได้เลือกได้ มาหัวเสาครับตบบ้างครับวิลาวันอภิญญาพงศ์มาแล้วมาแล้วจริงจังฮะจริงใจ
กัปตันทีมของทีมชาติไทยนะครับ เวลาวัน
สูงแค่175นะฮะ ไม่สูงมากอำพร ย่าผาครับ เสิร์ฟมาเสียงครับรับล้นครับเสร็จเราครับปลื้มจิตเผด็จศึกครับ
เลยครับ รออยู่แล้วครับ180เซนติเมตรครับหนัก63กิโลกรัมครับปลื้มจิตถิ่นขาว
บอลเร็วของจีนโอ้โห ซูหมิงคนเดิมครับ แม่น้องหมิงแกดุเหลือเกินงวดนี้ ดีครับ
193 เซนติเมตรครับซูหมิง
อายุน้อยฮะ21มั้งครับ21 22หลอกครับลูกนี้สวยครับตบ วิลาวันโดนสวนกลับมายังรับได้อยู่นุสลา วิลาวันหยอดยังรองได้ครับเซียงเซียน จีนตบอีก เซตมาเองครับนุสลาแล้วก็ตบลงไปครับมาริกาจีนยังรับได้อยู่ แก้ไขครับเราได้บุกแล้ว บรรจงครับชงมาหลอกมาลูกเอ็กเรียบร้อยเรียบร้อยมหาจีนไม่ทันระวังตัวครับเจอทีเด็ดลูกเอ็กฮะ นี่ฮะ เป็นวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ
ใช่ครับวิลาวันครับ
เสกคาถาแล้วครับมาริกากันทอง เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ค่อยจะดีนะครับ อ๋อเว้ยออกนะครับซูจิหลิงครับตีออก14แล้วค่ะ10ไม่แน่แล้วจ้าซูจิหลิงนะฮะตบ จีนต้องขอเวลานอกทั้งที่อีกแต้มเดียวจะได้
ครับ
เวลานอกทางเทคนิคอยู่แล้วฮะ
คือไม่รอให้ไทยเครื่องร้อนกว่านี้ครับหยุดเลย
ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ระส่ำระสายครับเกมรับไม่ดี เราเล่นสไตล์อย่างนี้ครับฟอร์มอย่างนี้ น่าจะมีโอกาส ไปเงียบๆครับแต่ว่าขากลับนี่ <laughs> กลับมาดังนะฮะ ตอนนี้ว่าที่รองแชมป์เอเชียแต่ขอโทษนะครับยังไม่จบเกมนะฮะเราเนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์เอเชียเลยนะครับ แค่ชิงนี่ก็สร้างประวัติศาสตร์แล้ว มาริกากันทอง เสิร์ฟมา บอลเร็วครับ โอ้บอลเร็ว สูหมิงคนเดิม นี่ฮะ
ตัวสูงด้วยและบอลเร็วด้วยครับ ซูหมิงเนี่ย อายุไม่มากครับ22 ปีนั่นเอง
ติดทีมชาติตั้งแต่อายุ17นะฮะ17 18
ของไทยนี่ที่อายุเยอะที่สุดก็
วรรณาครับ
วรรณาบัวแก้วครับ
ป้าวรรณา
ในข้อมูลนี่บอก 28 ครับเกือบ30
28นะฮะ มีการลดอายุป่ะ
<laughs> ก็คือ28ปลายปีก็29แล้วครับเพราะเธอเกิดมกราคมนะครับ
ครับ ลีชวนนี่ก็ประมาณ27นะฮะ จีนนำอยู่นะ16-14เมื่อกี้เป็นเวลานอกทางเทคนิค เสิร์ฟมา ตบจากแดนหลังติดบล็อกระวังครับต้องตามยังรองได้ไม่ไหวครับต้องเคาะข้ามไปก่อน โอ้โหไม่ไหวฮะโอ้โหซูหมิงแกไม่ใช่เป็นหมายุนเวนนะฮะ ไหลมาเลยครับไหลหลังมาครับ
โอ้โหเว้ย
เว่ยชิวอยู่ให้บอลดีมาก
ใช่ครับ เว่ยชยุนให้บอลแต่ละลูกดีมากจริงครับ17-14นะครับตอนนี้ครับ เล่นทีเดียวครับในเซตแรก
ประมาทเราไม่ได้ครับ เสิร์ฟมาแล้วมาริการรับไว้มาหัวเสาตบติดบล็อก จีนครับยังลองได้บ้างฮะ บล็อกได้โดยปลื้มดูนะฮะ หมายุนเวนตบไป ช่วยกันดีครับไทยเรา แล้วก็ โอ้ไทยเราก็เปลี่ยนตัวอเมริกาออกครับเอาเอมออนเข้าไปนะฮะแล้วก็เอากมลพรลงไปอีกคนหนึ่งครับ มาแทนนุสลาฮะ เอมออนเป็นคนที่สูงมาก
ครับ
มาช่วยเกมรับ
ทั้งสองคนที่ลงไปนี่ก็21 ปีเลยครับอายุยังน้อยมาก
ครับเป็นน้องใหม่ฮะน้องใหม่ นี่เสิร์ฟเบานะฮะเสิร์ฟลูก ปั่น side นะฮะปั่น เหมือนกับว่าลูกมันจะหมุนย้อนหลังนะฮะเวลาเสิร์ฟเนี่ย คือเปิด เวลามือกระทบลูกเนี่ยจะปัดลูกให้ม้วนเข้าหาตัว ม้วนเข้าหาตัวดูนะฮะเนี่ยฮะ ลูกมันจะม้วนเข้าเพราะฉะนั้นจะช้า บอลเร็วฮะ มายุนเวน
แน่นอนครับเว่ยชิวหยูก็ให้บอล แน่นอนมากครับ
นี่ฮะสวยไหมฮะกมลพร
<laughs>
หน้าตาน่ารักนะครับ
เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ครับ
ครับก็4 ปีฉลองวันเกิดครั้งนึง
ครับ
<laughs> น้องกมลพร คนอื่นเขาอายุ4 ขวบเธอเพิ่งขวบเดียว
ครับ
<laughs> เนี่ยฮะเบอร์12นะฮะ มาแล้วมาเทียบนี่ครับกับ ชูจินหลิง ปลื้มจิตเสิร์ฟครับ17-18ห่างแต้มเดียว เนี่ย เสียงนะครับ ปลื้มจิตเสิร์ฟดีปลื้มจิตหญิงรับไว้ หินนาครับ โอ้โห
โอ้โห
จะเอาทัชมันไม่ทัชใครเลยมันไปไกลเลย
บอลโด่งแบบนี้เราก็ตียากหน่อยครับก็ต้องตีให้หนีบล็อกด้วย
ครับเอ็มออนนะฮะ
ครับ19-17โอ้ไทย คะแนนนี่จะว่าไปยัง บี้กับจีนได้ดีเกาหลีเมื่อวานด้วยนะครับเกาหลีนี่พอถึง
ครับ
14-15 เนี่ยเรียบร้อยครับจีน แซงเข้าป้ายไปเลย
ก็ตึงๆเหมือนกันนะฮะจีนก็กลัวจะแพ้เราเหมือนกันเพราะแพ้เนี่ยมันเสียหายครับ
ครับ
เว่ยชิวหยูเสิร์ฟ บอลนี่ขุดเลยต้องเล่นจังหวะสองนี่แหละครับนุสลา ลิชวนหยอด ลงครับหนีไปครับเป็น20
หยอดครับเรานึกว่าเขาจะตบนะครับ เขาก็มีความหลากหลายเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เล่นหนักดุดันอะไรนะครับ
ใช่ครับ
เว่ยชิวหยูเพราะว่าไม่อยากแลกหมัดนะฮะ ตบทันทีเลยครับ
ลงด้วยครับ
ลูกกระเตงนี่เก่งอยู่แล้วอัมพร นี่ฮะวิ่งมา
เสียดายครับทางด้านเซียงเซียนครับลิเบโร่ เนี่ยครับ
ไม่เอาเหมือนกันครับกว่าจะได้แต้มง่ายๆเสียดายครับ
ใช่ครับ
นุสลาต้อมคำ
เราพยายามจะเน้นลูกเสิร์ฟให้แน่นอนกว่านี้ก็น่าจะดีครับ
คือจะเสิร์ฟปั่น ลูกม้วนนะฮะแต่ว่ามันเบาไปน้ำหนักไม่ได้
ครับ
ตบมาได้ทัชครับ มาริกากันทอง
19-21ครับ2คะแนน
ไปโดนหยินนาออก พีระวันขึ้นมาแล้ว อ่อนอุมาเสิร์ฟ บอลเร็ว สบายเลยครับ ซูหมิงคนเดิม
อาหมิงนี่ใจร้ายเหลือเกินครับขึ้นเร็ว
จะเรียกอาหมิงหรืออาซูดีฮะ
เอาวัดหายไปเลยครับ 22ครับไทยตามหลังอยู่3คะแนน
โดยนา ตบติดบล็อกโอ้โหจีนบล็อกได้ซูหมิงคนเดิมครับ
เป็น23-19ครับเขารู้ทางกับซูหมิงแหมเอียงตัวไปบล็อกเลย ต้องขอเวลานอกครับเนี่ยครับเน้นเลยครับ เซตเดียวก็ให้ไม่ได้ง่ายๆครับ สภาพกองเชียร์นี่เดาไม่ออกเหมือนกันว่าวันนี้จะเชียร์ไทยหรือจีนครับว่าสลับกันไปหมดนะครับ ก็พยายามให้เท่าๆกันในสนาม
เสิร์ฟครับ อินนา ลูกเอกติดบล็อกอีกจีนเริ่มรู้แล้วนะครับซูหมิงฮะเก็บกินหมดเลยฮะ
4-5 คะแนนหลัง
เป็น game point ครับ คือจีนคือเราเล่นเนี่ยพอเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะจับทางเราได้ละ แต่ว่าเราจะไปตีหัวเสามันก็ลำบากครับเนี่ยครับบล็อก ต้องตีเร็วให้ทะลุบล็อกนะฮะ
ห่างครับ20-14ครับ
วิลาวัฒน์ เกมนี้ทำแต้มได้เยอะนะฮะซูหมิง ห่าง4 แต้ม อัมพร มาหัวเสาครับตบทันทีครับซูจินหลิง ตั้งลำใหม่ครับ ตบกลับอีกทีลงโอ้โห หลากหลายจริงๆครับ เป็นลีชวนนะครับตีลงไป
ก็เรียบร้อยครับเซตแรกครับ จีนก็เอาชนะไทยไปครับค่อนข้างสนุกทีเดียวครับ คะแนนในเซตแรกครับ25-20ครับใช้เวลา23นาทีครับในเซตที่1ครับ เดี๋ยวเรากลับมาเซตที่2ครับ